สวัสดีครับช่าง
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เจอกันอีกแล้วครับ
ครับเจอกันอีกแล้ว มางวดนี้
<laughs>
รถเล็กเหรอรถเล็กเหรอ
รถเล็ก เดี๋ยวพามาดูความคืบหน้าเจ้าซุปเปอร์เกรซกันหน่อยครับ ตอนนี้เหลืออะไรครับนี่
ครับเหลือ พ่นตัดดำข้างล่างครับ
อ๋อพ่นตัดดำ
ช่างปิดกาวอยู่
อ๋อ พ่นตัดดำ
ปิดไอ้ที่พ่นไว้เมื่อวาน
ครับ นี่พ่นเมื่อวานก็บางโคลนนี่ บางโคลนครับ ต่อไปก็จะใส่สีดำแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำป่ะ
ก็ต้องเป็นดำเลยครับ
อืม ปิดเรียบร้อย
ช่างอ้วนเขากำลังไล่ปิดกระดาษกาว
ก็เหลือ เหลือแค่พ่นข้างล่างแล้วก็ข้างบนแค่นั้น
ครับ
แล้วก็จบเลยเนาะ
ครับ
เรียบร้อย
ไล่ประกอบแล้วทีนี้
แล้วก็ไล่ประกอบแล้วครับ
ประกอบเสร็จก็ขัดยา
อืม ช่างกำลังไล่ปิดอยู่ นี่ครับปิดกระดาษกาว พ่นดำข้างบนนี่แหละปื๊ดปื๊ดนี่แหละ เก็บงานด้วย โอ้ มุดไปทำอะไรนะ ฮะ ติดกระดาษกาว เดี๋ยวจะได้วิ่งแล้ว ผมไปเจอตัวนี้มาแล้วครับไอ้เหล็ก ที่เมื่อวานพากันมาใส่เนี่ย มันต้องมีเหล็กอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้อ่ะเมื่อวานที่มาใส่กับเต้ยกับโตเต้มอ่ะ แต่ว่า ปัญหาคือว่า ไอ้เหล็กตัวนี้น่ะมันเจอแค่อันเดียวบัดนี้ ชิบหายเลย เจอแค่อันเดียวไหม เจอแค่ฝั่งนี้ฝั่งโน้นไม่มีเลย แล้วจะไปหาที่ไหนล่ะทีนี้ หาอู่ชายใหญ่หมดแล้ว
อูสีอูสีไม่เกี่ยวนะครับ
ทำได้ไหม
เออโดยสร้างจนจะปึ๊ด
<laughs> ทำได้อยู่ดินี่นะ
เออทำยาก
อียากตรงไหนล่ะ
มัน โอ้มันมันต้องกะมา โอ้มันต้องกะมาเผื่อมันออกมาแค่ไหนยังไง
โอ้ยจะไปหาเจอมาเนาะวันนี้อยู่ชายใหญ่นี่
เออ
โอ้ งานช้างเลย ทำไมมันเจอแค่ข้างเดียววะ ไม่ใช่มันติดมานี่บ้างบ่
ถ้ามานี่นะมันไม่หายหรอกพี่ไล่ประกอบไปเรื่อยๆมันก็เจออะกลัวแต่มันไม่มานี่เลย
นี่ โอ้ มีอันเดียว ผมจะไปหาที่ไหนล่ะบัดนี้ ฝั่งนี้ได้แล้วเหลืออยู่ฝั่งทางโน้นครับ เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย
แล้วพอแค่จุ่มนะเทียบเองนะของหมดไป
เหลือฝั่งนี้แหละ
โอ้
ที่มันยังไม่เจอนี่
ต้องเลือก ไม่ได้
งานเข้าเลย
เดี๋ยวเมื่อวานดู เนี่ยว่าจะลืมเลยว่ะ
งานเข้างานเข้าขาดอยู่ข้างหนึ่ง
ใจฟ้าน่าจะโง่เลยเลยว่ะ
ชุดน็อตอยู่นี่ โอ้สีหวานเนี่ยช่าง
ครับผม
สีหวานแท้
สีเอเขียวเขียวเลมอน
ฮะ เคียวเลมอนบ่ โอ้ สีนี้น่าน่าจะพ่นง่ายเนาะ สีตัวเนี้ย ง่ายอยู่ขึ้นง่ายอยู่ เดี๋ยวผมหาดูเหล็กก่อนนะมันอยู่แถวนี้หรือเปล่าวะ นี่ดิอยู่ในรังนี้หรือเปล่านี่ นี่รังนี้มีไหม ไม่มี เอ้ยหาแถวไหนเนาะวันนี้ แถวนี้มีไหม มีไหมมีไหม มีไหม โอ้ ไม่มีครับ ต้องไปตามหาที่อู่ชายใหญ่แล้ว ไม่รู้จะเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้ แย่แย่แย่เลยแย่เลยครับ นี่แหละ มันจอดนานเกินไปก็อย่างนี้แหละ อะไรหายหมด
ถอดจากอีกที่หนึ่งมาไว้อีกที่หนึ่ง
เออ นี่เด้อน็อตนี่ ระวังหายเด้อนี่กิฟเนี่ย เฮ้ยหายไปไหนอ่ะ ไม่เหลือแค่นี้หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดอ๋อเอาไปใส่ในนู่นแล้ว
มาสองป๋องเองอ่ะ
สองกระป๋อง พออยู่ ไอซีนี่มันมันอ่อนกว่าคันที่เคยมาทำ
อ่อนกว่าครับอ่อนกว่า
นี่นะ
ครับ
ไอรถยาวๆนั่นน่ะ โอ้สีนี่ สวยดิ แต่ถ้าใส่เลสไปไม่ค่อยตัดเลสเท่าไหร่ เนาะ ดูให้เทียบดูครับ
พูดสวยกว่า
เนาะ
แล้วกระบะมันจะพอป่ะ
รถชายใหญ่ครับ ไม่รู้ลูกค้าที่ไหนซื้อนะคันนี้
กระบะเดียวพ่อ
อ่ะ ใกล้เสร็จยังช่าง
ใกล้ครับเหลืออีกอัน
เอสีส้มมันเลย
ฮะ
อยู่ข้างหลัง
เดียวบอย
อ๋อเลยข้างหลังอีกอันหนึ่ง
สีเดียวบอย
ที่เอามาให้รอบใหม่เนี่ยนะ
อ๋อเรียกว่าอยู่นั่นแหละ
ดูไหมสวยแถวะ
ไว้นั่นแหละ
เจ๋วเลย สวยงามครับสวยงาม เลี้ยวตรงไหน อ๋อเลี้ยวข้างหลังตรงนี้ อันเดียว แผ่นเดียวตรงนี้ นี่ก็สัตว์สีดำหมดเลยครับตรงนี้สัตว์ยิงสีดำหมดเลย โอ้น่าจะยากเลยนี่ข้างล่างนี่ ให้ช่าง
นอนครับ
ฮะ
นอนครับ
นอนเลยวะ นอนพ่นเลยวะ
ครับ
เออ ยอดเลย
พูดยังยากเลยเลย
ฮะ
ลึกอำมัน
ไอเสื้อที่นอนเนี่ยที่มีล้ออ่ะช่าง ที่มีล้อข้างล่างด้วยอ่ะรูดเลยรูดเลย นอนพ่นเลย โพดอีกแล้วโพดอีกแล้ว โพดอีกแล้ว นี่ถ้าหาไม่ได้นี่ต้องสร้างจริงๆนี่นี่ ตัวเนี้ยถ้าหาไม่เจอ
โอ้ต้องให้เจอ
โอ้ ไม่ถ้ามันไม่เจอนะอยู่อู่ชายใหญ่อะต้องสร้าง ไม่ยากหรอกโอ้ยระดับช่าง มืออาชีพแล้ว
ไม่ยากมันไม่ยากหรอกแต่ว่า มันไม่ได้ส่งงานสักที
ฮะ โอ้นี่แจ๋วเลยเงาแวบ เงาแวบเงาแวบ เดี๋ยวผมจะพยายามไปหาให้เจอนะ พยายามให้สุดความสามารถเลย ทำไมมันมีอันเดียววะทำไมเห็นอันเดียววะ มันมากับชุดอยู่บนบ้านไหม ผมก็งงอยู่ ว่า หาอยู่ในบ้านก็ไม่มีนะหรือดูหมดแล้ว เอาพวกนี้เอาไปใส่เลยช่าง รอรอขัดก่อนบ่
พอดีไอ้นี่มันมีปืดมันขี้เหร่ตัดดำ
นี่
ทีนี้มันต้องรอใส่มีปืดก่อน ถึงจะประกอบภายในได้ถ้าเราไม่ใส่มีปืดก่อน
อ๋อ อ๋อ
ก็ต้องถอดอีกรอบหนึ่ง
นี่ อ๋อ
ก็เลยจะปล่อยให้ช่างเขา นั่นเลยเรียบร้อยก่อนผมไล่ประกอบปุ๊บประกอบติดขัดยาก็ ทีม
อืม
มันเกะกะกันอยู่นี่
อืม ต้องทำตามระบบ
ครับ
นี่ครับ
มิดแล้วนี่นะ
ฮะ มิดที่ไหนนี่ช่างดูตรงนี้วะ นี่ยังดังๆอยู่เลยนี่ ใช่ไหม
ครับ
เนี่ย
ก็ว่าไปกันเลยยังมีมิด
ยังดังๆอยู่เลย โอ้สีหวานมาก เสียบตามากเลย เสียบตาเสียบตา อ่ะ ก็เดี๋ยวรอชมกัน พรุ่งนี้ต่อไปครับ เดี๋ยวผมต้องไปหาไอ้ตัวนี้ก่อนเนี่ยวันเนี้ย ต้องไปหาให้เจอเนี่ยเฮ้ยต้องเอาตัวอย่างไปด้วยดิ เออใช่ใช่ เดี๋ยวผมไปหาอุปกรณ์ให้ก่อน
ครับ
หาอันหนึ่งนี่ ยุ่งเลยแหละ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่าครับไปหาที่อู่ชายใหญ่ก่อน ลาทุกท่านเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ถ้าจะหาโอกาสไปเล่นอุชยาจะไปสักที
เออ ช่างเคยไปหรือยัง
ยังครับยัง
อ่ะนี่ครับ วันนี้ได้พ่นสีพื้นไหม บนนี่
พ้นครับ
นี่
ครับพ้น
ช่วงบ่ายป่ะ
ครับ
อ๋อ
ก็รอเขาปิดนี่ไง
โอเคครับเดี๋ยวรอชมครับ ลาทุกท่านเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ